ก่อนอื่นขอใช้คำว่ากราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อผู้ใหญ่บ้านบ่าวหวย ฟรีสไตล์ฮักในกาฬสินธุ์ Channel นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ ลูกบ้านทุกท่านนะครับ มาดูแนวทางหวยฮานอยนะครับ สูตรสองนะครับ แนวทางฮานอยนะครับ เขียนตกครับ แนวทางนะครับ เขียนตกแนวทางฮานอยนะครับ สูตรสองนะครับ วัดใจนะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพดีครับท่านผู้ชมเคารพรัก หนึ่งเจ็ด สาม สี่เก้านะครับ ขอบพระคุณนะครับ แค่มารับชมผมก็โคตรดีใจนะครับผม ยิ่งเห็นทุกท่านถูกหวยผมก็รู้สึกว่าโคตรภูมิใจอีกด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้านะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สามก็เด่นสามก็คือสามสี่อย่าลืมกลับด้วยนะครับ ซื้อหวยกลับด้วยนะครับทุกท่านที่เคารพ ผมพูดจากใจจริงนะครับ อย่างนี้สี่เก้านะครับ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ที่สำคัญทุกท่านดูแลสุขภาพดีด้วยครับ ความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอครับ ฝากช่องเล็กๆของผมหน่อยครับ แนวทางนะครับ ลืมไปนะครับ วันที่เจ็ดนะครับ ทับหนึ่งสองหกสามนะครับ แนวทางฮานอยนะครับ สูตรสองวัดใจนะครับ ความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับผม ภาวนาจากใจจริงเขาท่านถูกหวยนะครับเลขที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมทีครับ กดติดตามให้ผมในเด้อ ลูกบ้านประกาศประกาศ ประกาศนะครับ ขอร้องจากใจจริงนะครับ กดติดตามให้แน่